kongtom อีกแหล่งหนึ่งช้อปปิ้งที่กำลังเป็นที่สนใจของผู้คนทุกเพศทุกวัยอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ และที่จังหวัดเลยแห่งนี้ก็มีตลาดนัด kongtom ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดไหนๆค่ะ วันนี้ทีมข่าวเลยซิตี้นิวรอบสัปดาห์เราจะไปตามรอยตลาดนัด kongtom กันค่ะ
หากจะย้อนเรื่องราวของตลาดนัด kongtom กันนั้น มีผู้ได้มาอธิบายประวัติไว้ในวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรีว่า kongtom เป็นแหล่งขายของมือสองและของเก่า รวมทั้งอุปกรณ์รถยนต์ประดับยนต์ รวมไปถึงของจิปาถะ เป็นย่านการค้าที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนวรจักรและถนนเจริญกรุง กับเยาวราชมาแต่โบราณ ปัจจุบันตั้งอยู่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร หากพูดถึง kongtom ไม่ได้หมายถึงเฉพาะตลาดนัด kongtom ที่เป็นต้นกำเนิดในกรุงเทพเท่านั้น แต่หากในที่ไหนๆหรือจังหวัดเลยแห่งนี้ ก็มีตลาดนัด kongtom ให้นักช็อปรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ได้ออกมาเดินเลือกซื้อเลือกหาสินค้าทั้งอุปโภคและบริโภคเยอะแยะมากมาย อย่างตลาดนัด kongtom ที่ทีมงานเลยซิตี้นิวรอบสัปดาห์ แวะมานี้ก็จะเป็นที่รู้จักของชาวจังหวัดเลย ซึ่งจะมีการนัดรวมตัวกันของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าทุกๆเย็นวันจันทร์ เราจะเห็นภาพบรรยากาศผู้คนเดินจับจ่ายใช้สอยกันอย่างหนาแน่นค่ะ
ปกติซื้อของที่ไหนคะ
อ๋อซื้อตามตลาดทั่วไปแหละครับ
แล้วทำไมถึงมาเลือกซื้อที่เลือกเดินที่ kongtom แห่งนี้อะคะ
อ๋อเห็นสินค้ามีคุณภาพราคาถูกน่าเดิน เดินได้สะดวกดีครับ
อ๋อปกติคือถ้ามาเดินที่ kongtom เนี่ยจะมาซื้ออะไรเป็นส่วนใหญ่คะ
อ๋อเสื้อผ้ากางเกง
เพราะว่าราคาถูกกว่าที่อื่นหรือยังไงคะ
ครับถูกกว่าครับ
แล้ววันนี้ได้อะไรบ้างคะ
อ๋อได้กางเกงครับ กำลังเลือกอยู่
<laughs> เป็นมือสอง
ครับ
ทำไมถึงเลือกมาเดินซื้อของที่ kongtom นี้อะคะ
เพราะว่านะคะที่นี่รู้สึกว่าคนจะรู้จักเยอะแล้วก็คนมาเดินเยอะด้วยอีกอย่างก็คือของก็ถูกค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ของถูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะก็เปิดมานานแล้วก็มีคนรู้จักเยอะก็บางทีมาก็อาจจะเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเป็นที่นัดเจอเพื่อนอีกที่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ปกติมาซื้อเนี่ยมาซื้ออะไรคะส่วนใหญ่หรือว่ามาเดินเล่นหรือยัง
ส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนหนูก็จะมาซื้อกับข้าวไปไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทุกวันจันทร์มาทุกอาทิตย์เลยไหมคะ
ไม่ค่อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านก็อยู่ไม่ได้อยู่เขตในเมืองอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มาเป็น
นานๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปกติเดินเลือกช้อปปิ้งกันที่ไหนหรือว่าที่นี่เป็นที่ใหญ่เลย
ก็ตลาดใกล้บ้านค่ะก็มีตลาดอีกที่หนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆบ้านก็ไปที่นู่นนะคะ
ค่ะ
ตลาดนัดที่ใช้ชื่อเรียกว่า kongtom นั้น ได้ถูกตีแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าในที่แห่งไหน เราก็สามารถสัมผัสกับตลาดนัด kongtom ได้ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าสถานที่แห่งนั้น พ่อค้าแม่ค้า หรือเจ้าของตลาดจะนัดรวมตัวกันในช่วงวันเวลาใด บางที่อาจจะเป็นวันจันทร์ พุธ หรือวันศุกร์ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเลือกช่วงเวลาเย็นๆไปถึงค่ำ เพราะเป็นช่วงที่ผู้คนทั้งวัยรุ่นวัยทำงาน หรือกลุ่มแม่บ้านมักจะว่างเว้นจากภารกิจหลักแล้ว โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนก็จะยิ่งคึกคักเป็นพิเศษค่ะ
ปกติขายของที่ไหนคะ
ก็ขายตาม kongtom เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีวันจันทร์ก็มีอยู่ที่นี่ เป็นนัดใหญ่ของตัวเมือง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันอังคารพฤหัสอาทิตย์ก็อยู่ราชภัฏ ค่ะ ก็ขายครบอาทิตย์พอดี ค่ะ
แล้วก็เลขขายแต่ตาม kongtom อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ก็ไปตาม kongtom เนี่ยค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไปขายสินค้าตาม kongtom
ก็เป็นจุดรวมของ วัยรุ่น ทุกระดับชั้น ทั้งวัยรุ่นทั้ง ข้าราชการ แล้วก็พลเรือนอะไรเงี้ยพวกแม่ค้าพวก แม่บ้านพวกอะไรเงี้ย มีทุกระดับชนชั้นไงเขามาเดินกัน จ้ะ
ถือว่าขายดีไหม
ก็หลากหลายจ้ะหลากหลายอาชีพเงี้ยมาเดิน
ขายดีไหมคะ
ก็ถือว่าขายดีค่ะ วันจันทร์ถ้าเป็นนัดใหญ่ นัดในตัวเมือง
ค่ะแล้วค่าที่ก็ถือว่าไม่แพงมากหรือยังไง
ไม่แพงค่ะ ก็ รวมค่าไฟรวมค่าขยะก็เม็ดหนึ่ง25 บาท แต่ถ้าอื่นถ้าอย่างราชภัฏก็เม็ดหนึ่ง20 บาท จ้ะเพราะว่านี่เป็นนัดใหญ่คือค่าเช่าเขาแพงอะไรเงี้ยก็ต้องเห็นใจ
นี่ขายมานานหรือยัง
ก็ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ ค่ะ นานนานพอสมควร
นานพอสมควรโอเคปกติขายของที่ไหนคะ
ไปตามนัดจ้า
ไปตามตลาดนัด
จ้า
ในอำเภอเมือง
จ้า
ในจังหวัดเลยไปที่ไหนมาบ้างอะคะ
ก็วันนี้เมืองเลยพรุ่งนี้ก็ภูกระดึง
ภูกระดึง
จ้า
อ๋อไม่ได้อยู่แค่ในอำเภอเมือง
ไปภูกระดึงไปถึงท่าลี่จ้ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่ขายของตามตลาดหลักๆอะคะถึงไปถึงเลือกที่
มัน
kongtom อะคะ
ไม่มีที่จ้ะ
แล้วคลองถมที่ถูกกว่าหรือไง
เราต้องไป ก็ ธรรมดาจ้ะ
แล้วขายดีไหมคะ
ก็พอขายได้จ้ะ
ทั้งนี้สินค้าที่นำมาจำหน่ายจะมีทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภค เรียกได้ว่าหลากหลายทีเดียวค่ะ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะแตกต่างจากตลาดนัด kongtom ดั้งเดิมที่เป็นแหล่งขายสินค้ามือสองหรือของเก่าเท่านั้นค่ะ
ถึงแม้สภาพเศรษฐกิจจะฝืดเคือง รายรับน้อย รายจ่ายสูงขึ้น แต่การดำเนินชีวิต การใช้จ่ายก็ยังคงดำเนินต่อไป ตลาด kongtom แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและต้องการความประหยัด สุทินตาหวดถ่ายภาพสิริวัลโสภาระรายงานค่ะ